สวัสดีครับวันนี้มารีวิวชุดแต่งรอบคัน มาสด้า สอง สองพันสิบหก นะครับ ตรง Drive หกแปด Plus ด้านหน้าจะเป็น มีไฟ เดย์ไลท์ สวยงามครับตรงนี้ โอ้ ชิ้นท้ายก็จะเป็นท่อคู่นะครับ ออกแนวทรงสปอร์ต ก็จะมีสปอยเลอร์ สวยลงตัวแน่นอนครับผม สนใจชุดแต่งรอบคันนะครับ ราคาโปรโมชั่นติดต่อได้ที่เพจร้านเลยครับ ร้านแก่นหนึ่งหกแปดประดับยนต์ ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ ยินดีให้บริการ จุดญาติมิตรสหายนะครับ ขอบคุณครับ